สวัสดีครับลูกศิษย์ที่เคารพทุกท่านครับวันที่ 13 เดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นวันสำคัญ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพเป็นประธานดาวบาปพระเคราะห์นะครับมีการปรับเปลี่ยนราศีจากราศีกุมย้ายไปราศีมีนในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ส่งผลต่อ 4 ลัคนาในต่อไปนี้ดังอันได้แก่สิงห์ กัน ตุลและพิจิกฟังคลิปนี้นะครับผมสำคัญสำหรับดาวเสาร์นะดาวพฤหัสสำคัญยังไงดาวเสาร์สำคัญดังนั้นนะครับดาวเสาร์สำหรับลัคนาราศีสิงห์ก่อนนะจะเป็นเจ้าเรือนดาวอริอริคือศัตรูปัญหาโรคภาระย้ายจากปัตตนิเข้าสู่ภพมรณะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนอริเมื่อย้ายเข้าสู่ภพมรณะเนี่ยนี่คือช่วงเวลาของปัญหาซ้อนปัญหาปัญหาลึกปัญหาที่พูดแต่ไม่ต้องพูดแต่มันกดดันหนักครับผมความขัดแย้งกับคนใกล้ตัวหุ้นส่วนคู่ครองรูปแบบจะถูกเปลี่ยนไปเรื่องสุขภาพเรื้อรังระมัดระวังเรื่องสุขภาพอย่างดีเลยนะครับผมความเครียดสะสมต้องระมัดระวังภาระที่คิดว่าจบแล้วอาจจะย้อนกลับมาจัดการอีกครั้งหนึ่งนะด้านดีก่อนเมื่อรับมือถูกเมื่อรู้โหราศาสตร์แล้วเราก็ปรับแผน ในการดำเนินชีวิตตามหลักของดวงดาวนะครับผมลัคนาสิงห์ครับเหมาะสำหรับการตัดวงจรปัญหาเก่าๆคนที่ไม่ใช่เลิกคบมันไปซะนะครับผมดาวเสาร์เมื่ออยู่ในเรือนมรณะเนี่ยถ้าไม่เคลียร์ปัญหามันจะหนักกว่าเดิมถัดมาลัคนาราศีกันครับผมยึดที่ลัคนาเป็นหลักส่วนท่านที่ไม่รู้ลัคนาฟังเป็นราศีได้นะแต่ความละเอียดมันจะไม่ตรงกันมันจะไม่แม่นไม่เท่าเฉยๆนะ ลัคนากันดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะปุตตะหมายถึงอะไรบุตรบริวารความรักงานสร้างสรรค์ย้ายจากอริคือปัญหาไปอยู่ภพปัตตนิ ดาวเสาร์เมื่อเป็นเรือนของปัญหาไปอยู่ในเรือนคู่เนี่ยเรื่องความสัมพันธ์จะจริงจังขึ้นความรักไม่ต้องเล่นๆเลยคู่ค้าหุ้นส่วนคู่สัญญาต้องชัดเจนบางอย่างต้องถอยออกมามีกฎมีระเบียบมีสเปซในการอยู่ด้วยกันนะครับคนโสดมีเกณฑ์จะเจอคู่ที่อายุเยอะกว่า หรือเจอคนที่จริงจังเข้ามาหานะครับ ในด้านการงานบ้างงานที่ต้องพึ่งพาคนอื่นมากขึ้นหุ้นส่วนได้ดีแต่ต้องแบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนนะครับคำเตือนอย่าคาดหวังความรักหวานๆนะเมื่อดาวเสาร์ย้ายดาวเสาร์ย้ายทีย้าย2ปีกึ่งหรือ2ปีครึ่งนะดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนคู่ความสัมพันธ์ที่ได้อยู่คือต้องใช้ความอดทนสูงพอสมควรนะครับ ถัดมาลัคนาตุลนะครับดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนพันธุบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เป็นความมั่นคงเป็นครอบครัวย้ายจากภพปุตตะไปอริ แน่นอนอยู่แล้วว่าดาวเสาร์เนี่ยเจ้าเรือนบ้านเจ้าเรือนครอบครัวย้ายเข้าสู่ภพอริเนี่ยระมัดระวังการเกิดปัญหาเหนื่อยใจกับคนใกล้ตัวโดยเฉพาะคนในบ้านนะภาระครอบครัวเพิ่มมากขึ้นบ้านรถที่ดินซ่อมแซมบางท่านบางคนมีโอกาสได้จ่ายเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้จ่ายเกี่ยวกับประกันชีวิตประกันรถนะครับมีเหตุที่จำเป็นจะต้องจ่ายบีบที่ต้องจำเป็นจะต้องจ่ายด้านดีเหมาะสำหรับการจัดระบบระเบียบชีวิตครั้งใหม่วางแผนวินัยด้านสุขภาพและการพักผ่อนอย่าง 100% นะครับ คำเตือนแล้วกันนะครับผม อย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียวนะเพราะดาวเสาร์ในเรือนอริเนี่ย ถ้าจะฝืนเนี่ยจะล้มเอาได้ง่ายๆนะท่าน สุขภาพเนี่ยผมว่ามีแน่นอน ต้อง ไปบริจาคเลือดไปเจาะเลือดเจาะหน้าทำโบท็อกอะไรเป็นการสะเดาะเคราะห์เสริมดวงเข้าไปหน่อยนะครับผมรวมถึงวันนี้เป็นวันคืนหลังจากคืนจันทร์ซ้อนจันทร์แล้วเนี่ยท่านก็ได้ สีผึ้งท่านผมไปหรือว่าได้น้ำมนต์จากผมไปหรือว่าได้จาก เทียนจากผมไปก็ เอาไปจุดเพื่อสะเดาะเคราะห์เสริมดวงได้นะครับลัคนาราศีพิจิกครับผม ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะสหัชชะหมายถึงอะไรการสื่อสาร พี่น้องทีมนะครับผม งานประจำนะครับผมเป็นสหัชชะหมด การติดต่อสื่อสารการประชาสัมพันธ์โครงข่าย connection เป็นสหัชชะหมดย้ายจากภพพันธุไปในภพปุตตะดาวเสาร์จากเรื่องบ้านมาสู่เรื่องปุตตะเนี่ย ชีวิตจะเข้าสู่โหมดคิดเยอะวางแผนในระยะยาวๆนะความคิดจะจริงจังมากขึ้นงานสร้างสรรค์งานที่ต้องใช้สมองจะหนักแต่มั่นคงแน่นอนชาวพิจิกครับความรักไม่ต้องการความหวือหวาแน่นอนเลือกแล้วต้องเลือกให้จริงนะ ด้านดีมากๆก็ยังมีอยู่นะเหมาะกับการเรียนต่อวางโปรเจกต์ระยะยาวเพราะปุตตะหมายถึงการริเริ่มสิ่งใหม่ทำสิ่งที่ต้องใช้ความอดทนแล้วจะสำเร็จ เตือนนะครับสำหรับชาวพิจิก ท่านต้องวิปัสสนากรรมฐานนั่งสมาธิและอย่าคิดลบนะครับผมดาวเสาร์เรือนปุตตะเนี่ยความเครียดจากความคาดหวังในตนเองและคาดหวังในผู้อื่นจะทำลายตัวท่านเอง บทสรุปดาวเสาร์ย้ายวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ส่งผลต่อ 4 ลัคนาราศีต่อไปนี้แบบตรงๆลัคนาราศีสิงห์เคลียร์ปัญหาเก่าอย่าหนีนะลัคนากันความสัมพันธ์ต้องชัดเจนจริงจังมีกรอบมีแผนมีระเบียบอย่างชัดเจนตุลภาระในบ้านและใจต้องจัดสมดุลอย่างดีพิจิกวางแผนระยะยาวสำเร็จช้าแต่ชัวร์ อ่ะนะขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีสำหรับดาวเสาร์มีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายคือดาวบาปพระเคราะห์เป็นประธานดาวบาปพระเคราะห์นะครับ แล้วท่านที่สนใจสะเดาะเคราะห์จากการดาวเสาร์ย้ายนี่ก็ผมยังมีเทียนพิธีบูชาเทียนล้านนานะครับ ตามสไตล์สามศาสตร์ อย่างแรกศาสตร์ล้านนา ก็คือพิธีบูชาเทียนนี่เป็นล้านนาแน่นอนแต่ดั้งแต่เดิม อย่างที่สองนะครับผมโหราศาสตร์ไทย ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของท่านมา ผมคำนวณหาเวลาตกฟาก และก็คำนวณหาดวงดาวบนท้องฟ้าณวันที่ท่านตกฟากจารึกลงในแผ่นดวง แล้วใส่ในกระดาษสาทำเป็นไส้เทียน ใส่เข้าไปในเทียนล้านนาสองศาสตร์แล้วนะ ศาสตร์ที่ 3ไสยเวทคุณไสยมนต์ดำเรื่องมู number one ของที่ผมทำทุกอย่าง ผมเน้นเสน่ห์เมตตามหานิยม คุณไสยเสน่ห์เมตตา ล้างเสนียดคุณไสยมนต์ดำแล้วก็คนรักคนหลงรวมถึง เรียกคนรัก ให้กลับมานะครับผมจุดในตอนกลางคืนหลังเวลา 19 นาฬิกาอย่าลืมตัดผม ตัดเล็บ และตัดเศษเสื้อผ้ายัดเข้าไปใต้เทียนและจุด หรือท่านทักถามแอดมินก็ได้ว่า รายละเอียดการจุดเป็นยังไง บูชาในราคา 395 ใครสนใจทักถามแอดมินได้ สวัสดีครับ